ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้จากอดทนต่อความยากลำบาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้นะครับและจำนวนเก้าชุดนะครับก็จะมีเช่น
นำท่านเข้าสู่บรรยากาศพิธีสวนสนามเนื่องเลื่อนพลมาจากนอกค่ายทหารร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการชมพิธีสวนสนามที่ยิ่งใหญ่กิจกรรมที่สุดของความภาคภูมิใจในคนไทยทุกคน
แสดงท่าใบไม้ร่วงซึ่งเป็นการปฏิบัติการฝึกที่นำเอามาประสานสอดคล้องโดยการสถานการณ์วิกฤตทางสาธารณสุขฉุกเฉินหนึ่งศูนย์ อี เอ็ม เอส แจ้งเหตุชุดปฏิบัติการค้นหาและยืนยันพิกัดพิกัดจุดที่ ประจำการณจุดระดมพลทางด้านซ้าย การเคลื่อนย้ายน้ำตาลสารชั้นสูงต่อไปที่ปลอดภัยต่อไป
ชุดต่อจากนี้ไปเป็นการจำลองภาพวิวัฒนาการทางการยุทธตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันจะตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนจะตื่นตาตื่นใจอย่างไรขอเชิญรับชมครับ
เรา หนึ่งนั้นคือรัฐ จะเป็นอนุสรณ์ให้ชนรุ่นหลังได้จดจำ
ธงไทยเฉลิมพล เริ่มมีในกองทัพบก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเดิมมีจำแนกธงไทยเฉลิมพลแบ่งออกเป็นสองประเภท
สิขึ้นในพระราชบัญญัติฉบับนี้
ของผสม ทำความเคารพ ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่เก้า ประธานในพิธี
เสนาธิการทหารบกสถาบันวิชาการทหารบกชั้นสูง
ค่ะขณะนี้ผู้เชิญธงนะคะได้นำธงปักที่แท่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
สรณังคัจฉามิ
ตังพรูทะมังคะลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตัง
เวนัสทา โส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยอมตายเพื่ออิสรภาพ
จะยอมตายเพื่ออิสรภาพ
และความสงบแห่งประเทศชาติ
และความสงบแห่งประเทศชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเทิดทูนและรักษาไว้
จะเทิดทูนรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้า จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ทั้งจากปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความยุติธรรม
นะคะ ไปนะคะ กองผสม ผู้บังคับการกรมมีกำลังพลทั้งสิ้น ห้าร้อยแปด นาย ประกอบด้วย สาม กองพันค่ะ กองพันที่หนึ่งนะคะ นำโดยพันโทสุรพรสุธราสุธราวันค่ะ พันโทนะคะ กรมที่หนึ่ง ค่ะขณะนี้นะคะกองพัน
ใจ เป็นผู้บังคับการกรม นำโดยพันโทพนุมาตร
ค่ะ จัดจากกรมทหารพรานที่ สิบสี่ และกองร้อยเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศรี
เรียบร้อยแล้ว ในลำดับต่อไปคือการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดซึ่งเป็นที่มาของชื่องานในวันนี้ ผู้ที่จะขับร้องคือนางสาวพัสยาเขียวเลื่อนลูกหลานชาวกาญจนบุรีและเป็นนักเรียนทุนพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การขับร้องในครั้งนี้มีนักดนตรี
ขอทนทุกข์ รุกรอมหอมกายใจ ขอ ฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจ ทนง ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายตายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา
พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ องค์หน้า รุ่น ปัญญา ไป
เดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะข้าราชการ ทหารตำรวจ ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า
เฉลิมฉลองครับ